สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องลูกชาวนา ชาแนลนะครับ มื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง <laughs> พอมาให้พี่น้องได้คิดทอดคิดถึงกันนะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ตอนนี้ก็ พาหมู่มาซื้อของอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชาวนานะครับ หมู่ก็เลยไปหับอยู่บ้านครับพี่น้อง บ่ได้ขับรถเองนะครับ หมู่ขับหมู่ขับรถไปหับครับ ว่าสิพาไปซื้อของขวัญวันเกิดว่าซั่นจักสิพาไปซื้ออีหยังก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่ร้านเลยนะครับ พี่น้อง
อย่างละสองนะเอออย่างละหนึ่งพูดผิด
ไม่ไม่นี่เหรอ
อืม
เหลืองมันเหลืองมันเด่นไปใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ
ขาวเขียวอ่ะสวยขาวเขียวอ่ะ อันนี้มันขาวล้วน แล้วก็เขียวขาว เข้ามาเลือกเลย มันมีขาวเขียวแล้วก็เขียวขาว
โอ้ เอ็มมานี่เอ็ม
อันนี้เขียวขาว อันนี้ขาวเขียว
นี่บอกสองใบนี่บอก
อันนั้นลายใหม่ตัวเอเป็นลายใหม่
นี่บอก พูดแบบไหนวะ
มาเลย
อันนี้ไม่เอ็ม นี่นะ
ก็อันนั้นไม่ใช่เหรอ
เออก็นั่นแหละ
เออ
เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ใบใหญ่ๆน่ารักว่ะ
มันจะไปจะไหวไง
อันนี้มันเล็กไป
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ห้าร้อยเก้าสิบ
ไฟไฟอะไรครับ
มันมียี่สิบแปดจนถึงสามหก
ขอดูสามสิบหน่อยครับ
ป๊าป๊าดูสามสิบให้น้องหน่อยค่ะ เอ้ยจุ๊กอย่าเพิ่งเอ้ยจุ๊กน้องจีนจุ๊ก ตัวนั้นน่ะ ตัวที่โชว์นั่นน่ะ
กระเป๋าหนูโอนนะ
ลองได้ไหมพี่
ได้ห้องน้ำอยู่นี่ ห้องรองไปลองเลย
ได้แล้วครับพี่น้อง กางเกงกับกระเป๋าครับพี่น้อง หมู่พามาซื้อเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ พี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับลูกชาวนากับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ลูกชาวนานะครับได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ